เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมรังสรรค์อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Honda Civic FC 1.8e นะครับผมสีดำคันข้างหลังผมเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมรถกันนะครับผมว่าคันนี้ น่าใช้ขนาดไหนนะครับผม มาติดตามรถกันเลยครับผม ครับผมมาแล้วนะครับผมกับ FC สีดำนะครับผมปี 2016 นะครับผม บอกได้เลยว่าหล่อโคตรหล่อมากนะครับผมกับสีดำคันนี้ ปี 2016 ราคาเบาๆกระเป๋านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันนะครับผมด้านหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม มาแบบสวยๆหล่อๆด้วยไลฟ์สไตล์หน้าหวานๆแบบ Civic นะครับผมกระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้ Honda นะครับผมบอกได้เลยว่ามันโฉบเฉี่ยว เสียวหัวใจมากเลยนะครับผมกับ Honda Civic นะครับผมด้านข้างก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับผมที่มีด้วยกัน2ดวงนะครับผมเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับขนาดขับขี่หรือขนาดเลี้ยวนะครับเพื่อเพิ่มความชัดเจนเนาะตรงนี้นะครับผม ล้อแม็กอลลอยนะครับผมล้อเดิมจากโรงงาน ยางปีใหม่นะครับผมยางปีใหม่ลึกๆเลยนะครับใช้การกันยาวๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันนะครับ ด้านข้างรถนะครับผมก็ทั้งกระจกและก็มือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม มาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายนะครับผมบอกได้เลยว่าดีไซน์ด้วย Honda Civic FC ที่ไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยโฉบเฉี่ยวนะครับ ไฟท้ายสวยไฟเลี้ยวสวยนะครับ นี่ครับบอกได้เลยว่า หล่อที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับ Civic คันนี้นะครับผม อาจจะมีแสงเข้าบ้างนะครับผมยังไงผมจะพยายามปรับแสงให้นะครับดูรอบๆรถกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกัน เรามาดูภายในรถกันนะครับผมบอกได้เลยว่า น่าใช้มากนะครับคันนี้นะครับก็เป็นสีครีมตัดดำนะครับผมแผงประตูเป็นชุดควบคุมไฟฟ้านะครับ ด้านข้างก็เป็น Smart Entry นะครับผมสามารถเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Start ได้เลยพวงมาลัย multifunction ควบคุมที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอ DVD เครื่องเล่น CD MP3 WMA นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ สวยใสนะครับภายในสีครีมตัดดำเบาะ สวยไม่มียุบไม่มีย่น น่าใช้มากนะครับสำหรับ ภายในคันนี้นะ ส่วนของห้องโดยสารนะครับผมก็บอกได้เลยว่าใหม่มากนะครับแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะสำหรับด้านหลัง มีที่วางแขนให้เรียบร้อย กว้างขวางมากครับผม ส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับ บอกได้เลยว่าลึกมากนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าชอบเดินทางหรือใส่ของสัมภาระ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟต่างๆนะครับ ลึกมากนะครับ ตรงนี้ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับ รถใช้สอยนะครับ รถ ที่สามารถวิ่งต่างจังหวัดได้นะครับ ดูดีดูหล่อแล้วก็ยังสามารถที่จะ ใส่อุปกรณ์ได้มากครบครันอีกด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับผมมาดูห้องเครื่องกันใหม่มากนะครับ ใสสะอาด เครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่ได้เปิดฝาทำอะไรใด ๆ มาทั้งสิ้นนะครับผมเป็นเครื่องเดิมจากโรงงาน การใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าน้อยมากนะครับผมแล้วก็โครงสร้างของรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับผมนี่ครับเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกอย่างเดิม หมุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ยังอยู่สติกเกอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝากระโปรงนะครับ หรือน็อตในการถอดนะครับ โครงสร้างหัวโช้คเบ้าโช้ค ทุกอย่างอยู่เดิมหมดเลยนะครับผม บอกได้เลยว่ารถคันนี้น่าใช้มากครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมได้ดูรีวิวรถไปบางส่วนแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะได้จัดส่งให้นะครับกับเจ้า Civic FC ปี 16 ตัว E นะครับผมเครื่อง 1,800 cc นะครับผมคันนี้นะครับ ราคาค่างวดถูกมากครับ วันนี้เพชรยนต์เสนอขายในราคา 595,000 บาทนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ถนนเสรีไทย 95 นะครับผมสำนักงานใหญ่อยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับ พบกับผมรังสรรค์เบอร์โทรศัพท์ 0863377326 นะครับผมชอบวิดีโอนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารและการรีวิวรถนะครับผมกับรังสรรค์เพชรยนต์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ